สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ ช่องที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี่เป็นช่อง taladnatvintage นะครับรีวิวของเก่าของโบราณของใช้นะครับ หลายๆอย่างรวมกันนะครับก็เน้นไปทางวิทยุเครื่องเสียงนะครับโดยเฉพาะวิทยุธานินนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว receiver ธานินนะครับธานินตัวนี้ อาจจะแปลกๆนิดหนึ่งนะครับหน้าตารูปทรงอะไรเงี้ยนะครับรุ่นก็คือ ที ซี อาร์ สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ที ซี อาร์ สามพันสองร้อย นะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นสีดำนะครับ สำหรับรุ่นนี้ receiver ตัวนี้นะครับที่ว่าดูแปลกก็คือตัวนี้จะเป็น ธานินยุค เขาเรียก tanin-union นะครับก็คือธานินตามที่ผมเคยได้ทำคลิป เกี่ยวกับประวัติของธานินมาให้ให้ดูให้ชมกันแล้วนะครับโดยโดยละเอียดเลยก็ย้อนกลับไปดูนะครับ ว่าความเป็นมาของธานินนะครับก็คือเขาจะมีสองยุคนะครับ ยุคแรกก็คือธานินนะครับเขาก็ จะใช้ชื่อธานินโรงงานธานินนะครับ สำหรับยุคสองก็จะเป็น tanin-union นะครับซึ่งทั้งสองยุคนี้เป็นธานินแท้นะครับต่างกันก็คือผมบอกคร่าวๆก็คือ tanin-union ก็คือ หมายถึงว่าบริษัทสหยูเนียนนะครับเข้ามาเทคโอเวอร์นะครับเทคโอเวอร์และทีนี้ ก็ผู้บริหารก็ยังเป็น เจ้าของธานินเดิมนะครับโรงงานผลิตก็โรงงานเดิมอยู่นะครับแต่ทีนี้ว่า รูปทรงหรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าหน้าตาของเครื่องเนี่ยนะครับก็ จะแปลกแตกต่างออกไปก็ เท่าที่ดูก็เป็นรุ่นใหม่มากขึ้นนะครับแต่เท่าที่ผมดูก็คุณภาพก็จะด้อยลงนะครับหมายถึงว่า สู้ยุคเก่าไม่ได้ก็คงด้วยว่าลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ อาจจะมี อุปกรณ์อะไร รุ่นใหม่ๆเข้ามานะครับก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นใช้ระบบใหม่ก็คือเป็น ไอ ซี เป็นอะไรพวกนี้นะครับ ยุคเก่าจะเป็นทรานซิสเตอร์ไปนะครับ ก็คือ เขาต้องพยายามลดต้นทุนเพื่อไปแข่งขันกับ ต่างชาตินะครับก็ จากญี่ปุ่นจากเกาหลีอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อประคองตัวให้รอดนะครับ จากที่เขาโดนเทคโอเวอร์ก็เนื่องจากว่าสภาพ ของบริษัทไม่ค่อยดีนะครับก็ยุค ก็ช่วงนั้นก็หมายถึงว่ายอดขายอะไรไม่เข้าเป้านะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น tanin-union แล้วนะครับไม่ใช่ธานินเฉยๆนะครับก็ยุคที่สองนะครับตามที่ผมแจ้งมานะครับ ก็ยังเป็นธานินแท้นะครับก็ย้ำว่าธานินแท้นะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็ จะเห็นว่าด้านหลังก็คล้ายๆกับยุคเก่านะครับ ก็คือ มันก็จะมีต่อสายอากาศนะครับ อ่าแล้วก็มีต่อสัญญาณ Input นะครับ มี เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่า ซี ดี นะครับ ต่อ Phono ก็คือเครื่องเล่น แผ่นเสียงนะครับ อันนี้ก็ลำโพงได้สองตัวนะครับ ซ้ายขวา นะครับ คู่เดียวนะครับ แล้วก็ ตัวนี้สามารถที่ว่าเราใช้ภาค pre ได้นะครับ หมายถึงว่าใช้ตัวนี้เป็น preamp ได้ หมายถึงว่าเราใช้ pre ตัวนี้ แล้วก็ ใช้ power amp ข้างนอกนะครับ แล้วก็มาใช้ pre ตัวนี้แทนได้ ตัวนี้นะครับ มี U-link เสียบให้นะครับ คนเล่นเครื่องเสียงก็จะรู้นะครับว่า ตัวนี้มันทำหน้าที่อะไรนะครับ อันนี้นะครับ ป้ายก็จะบอกว่า Tanin Union Industry นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะบอกตรงนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ สำหรับรุ่นนี้นะครับ มันก็มีเทปด้วยนะครับ มีเทปคาสเซ็ตนะครับ แล้วก็วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เนี่ยนะครับ ก็ เหมือนเหมือนทั่วไปก็คือเป็นสเตอริโอนะครับ คราวนี้เราก็มาลองฟังกันดูเลยนะครับว่า วิทยุเทปเป็นยังไงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่น Tanin-Union นะครับ ตัวนี้นะครับ tcr สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ครับมาลองดูวิทยุกันก่อนแล้วกันนะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ
และอาจจะเกิดบนใบหน้าและลำตัวได้ด้วย ผื่นจะกลายเป็นตุ่มหนอง ในระยะสุดท้ายตุ่มหนองจะเป็นสะเก็ดแล้วหลุดออกมา
มากๆนะคะถือเป็นเกียรติมากๆที่คุณผู้ฟังใช้คำว่าไม่ได้รังเกียจเพลงแสดงว่าเราเนี่ยคือมีความสุขกับเพลงเพียงแต่ว่า
ฟินกว่าเดิม ยิ่งดื่ม ยิ่งกิน ยิ่งเพลิน สายดื่มต้องมี ซี พี โบโลน่าพริกต้องจัดแล้วป่ะ สายดื่มต้องไม่ลืม ซี พี โบโลน่าพริก
นะคะแต่คงไม่ใช่ ที่มาก่อนจึงเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อโรคฝีดาษลิงมากกว่าประชากรกลุ่มอื่นๆนฤมลอุดมพรรายงาน
โฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยผลการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสเอเปกครั้งที่สองเพื่อฟื้นฟูการเดินทางยุคหลังโควิด สิบเก้า อย่างรวดเร็ว พร้อมกำหนดเป้าหมายและทิศทางสร้างความยั่ง
รายงาน
โฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิด
ประเทศเปิดเผยผลการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสเอเปคครั้งที่สอง
Every riders. Subscription-based E V Me is Thailand's first and only E V owner experience application, offering discount coupons.
ทุกข่าวคงจะชัดเจน
โควิด สิบเก้า และรับมือความ
นคร
ของ
นะคะ
ไทยที่มุ่ง
นี้ เรื่องของ
โควิด สิบเก้า และรับมือความท้าทายทางเศรษฐกิจระลอกใหม่ โดยมีผลลัพธ์สำคัญคือการเปิดโอกาสทางเศรษฐกิจที่ไทยตั้งเป้าผลักดันเขตการค้าเสรีในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือ เอฟ แท็บ ซึ่งที่ประชุมเห็นพ้องให้มีการจัดทำแผนงานอย่างต่อเนื่องและเตรียมพร้อมทางเศรษฐกิจที่ไทยตั้งเป้า
ให้ใจฉันนี้ตื่นขึ้นมาวันพรุ่ง แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา
และยังเห็นพ้องให้เอเปกมีหลักการร่วมกันเพื่อนำไปสู่การยอมรับใบรับรองการฉีดวัคซีนในภูมิภาคตามความสมัครใจของสมาชิกเอเปกและที่ประชุมยังเห็น สามเป้าหมายกรุงเทพเรื่องเศรษฐกิจมิ
ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือเป็นภาค เอฟ เอ็ม นะครับ ทีนี้มาลองดูระบบเทปคัสเซ็ตกันบ้างนะครับ Selector เลือกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเลือกเทป เลือก ซี ดี เลือก เอ ยู เอ็กซ์ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ผมเลือก Selector ไปที่เทปคัสเซ็ตนะครับ เพื่อจะฟังเทปนะครับ ครับ อ่า อันนี้ก็คือระบบเทปคาสเซ็ตนะครับ ก็จะเห็นว่า ยังใช้งานได้ดีนะครับ ทั้งเทปแล้วก็วิทยุนะครับ ทั้ง ทั้งสองระบบเลยนะครับ แล้วก็ภาค อี ยู เอ็กซ์ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ได้ลองให้ดูนะครับ ก็เสียงก็ อาจจะ อ่า ดีแต่ว่าอาจจะสู้รุ่นเก่าๆโบราณไม่ค่อยได้เท่าไหร่แค่นั้นนะครับ เพราะวัตต์อะไรรู้สึกจะ ด้อยกว่านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิว receiver ธานินนะครับ tanin-union นะครับ TCR สามพันสองร้อย นะครับ สามสองศูนย์ศูนย์ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ